ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน กระผม นายประชาชัยรัตน์ ประธานศาลเจ้าปู่-ย่า อุดรธานีสมัยที่ 72 ในนามของคณะผู้จัดงานตรุษจีน ศาลเจ้าปู่-ย่าจังหวัดอุดรธานี 2565 เทศกาลตรุษจีน เป็นประเพณี ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และมีความสำคัญ เป็นอย่างมากกับชาวไทยเชื้อสายจีน การเฉลิมฉลองในช่วงตรุษจีนนั้น เป็นสิ่งที่นำพาความมั่งมีสีสุข และสิริมงคล มาสู่เรา ก่อนการเข้าสู่ศักราชใหม่ จากการไหว้สักการะบูชาเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อส่งเสริมคุ้มครองดวงชะตา อีกทั้งยังเป็นบรรยากาศของความสุข ที่ครอบครัวลูกหลานที่อยู่ไกล ได้หวนกลับมาใช้เวลาร่วมกันอย่างพร้อมหน้า
ขอบพระคุณนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับในวันนี้ ผมต้องขอเป็นกำลังใจ ให้กับทางคณะผู้จัดนะครับ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาจนถึงสมัยที่ 72 ของคณะกรรมการนี้ ในการจัดกิจกรรมหลายๆกิจกรรมของทางศาลเจ้าและทางมูลนิธินั้นเนี่ยจะต้องคำนึงถึงสภาพของการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 นะครับซึ่งพวกเราทุกคนจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้ เทศกาลตรุษจีนนั้นเป็นเทศกาลประเพณีที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและผูกพันอยู่กับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน โดยเฉพาะเป็นช่วงรอยต่อของการก้าวขึ้นสู่ปีใหม่ที่เชื่อมโยงไว้ด้วยการเฉลิมฉลองที่เป็นสิริมงคลจากการสักการะขอพรเทพเจ้าและบรรยากาศของความสุขจากการใช้เวลาร่วมกันของพี่น้องในครอบครัว สำหรับจังหวัดอุดรธานีนั้นศาลเจ้าปู่-ย่านับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวอุดรธานีที่ให้ความเคารพสักการะบูชาจากรุ่นสู่รุ่น การจัดงานโดยลูกหลานที่ศรัทธาต่อองค์เจ้าปู่-ย่าในทุกๆครั้งจึงเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของความผูกพัน ความร่วมมือร่วมใจความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวอุดรธานี ครับ ผมต้องขอเป็นตัวแทนของผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านที่จะขอบคุณคณะกรรมการตั้งแต่ท่านประธานศาลเจ้าปู่-ย่าสมัยที่ 72 แล้วก็คณะทำงานทุกๆคณะ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติทุกคนที่ได้ร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรม อันสวยงามศักดิ์สิทธิ์และสมควรแก่การที่จะสืบทอดไปถึงลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีน ในท้ายนี้ผมต้องขอให้การจัดงานครั้งนี้ได้ประสบความสำเร็จ และบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอุดรธานีบารมีองค์เจ้าปู่เจ้าย่า ได้อำนวยนำพาพรแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์ สุขภาพที่แข็งแรงมาสู่ทุกท่านและสมาชิกในครอบครัวสืบไป บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ผมขอเป็นตัวแทนพวกเราทุกคนในการเปิดงานเทศกาลตรุษจีนศาลเจ้าปู่-ย่า อุดรธานี ประจำปี 2565 ณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ และลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญท่านดร.ธนดรพุทธรักษ์ท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีขึ้นบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ซึ่งประธานทั้ง 5 ท่านนะครับจะได้ให้เกียรติร่วมในพิธีเปิด งานตรุษจีนศาลเจ้าปู่-ย่าจังหวัดอุดรธานีปี 2565 พร้อมๆกันนะครับ
2 1สมหวังเป็นทุกสิ่งค่ะ
2 1
อยู่เย็นเป็นสุขทั้งครอบครัว กิจการเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับพิธีเปิดของเราด้วยค่ะ พร้อมกับพลุนะคะบนท้องฟ้าที่สว่างไสวนะคะเพื่อ
สวยสดงดงามครับ
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงค่ะโดยศาลเจ้าปู่-ย่า อุดรธานีของเรานะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 จนถึงวันที่ 31 ค่ะ
งานตรุษจีนศาลเจ้าปู่-ย่าจังหวัดอุดรธานี 2565 ครับขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ล้วนมีความสุขสมหวัง เจริญรุ่งเรืองร่างกายแข็งแรงและเงินทองไหลมาเทมาทั่วหน้ากันทุกคนเลยครับ
องค์เจ้าปู่เจ้าย่าขอห้องทุกท่านนะคะ
ครับผม
ชมพลุไปพร้อมๆกันกับบรรยากาศที่เราเห็นบนเวทีที่สวยงามนะคะบนดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ศาลเจ้าปู่-ย่า อุดรธานี กับเทศกาลตรุษจีน 2565 ค่ะ ช่วงนี้นะคะบนท้องฟ้านะคะเหนือดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าปู่-ย่า อุดรธานีก็เป็นการจุดพลุนะคะ ที่สวยงามให้กับทุกท่านได้ร่วมชมกันด้วยค่ะ
ครับ เป็นการอำนวยพรให้กับทุกท่านนะครับ บนพื้นที่ขององค์ศาลเจ้าปู่-ย่า
และลำดับต่อไปค่ะจะเป็นช่วงของการบันทึกภาพนะคะโดยบนเวทีของเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านประธานในพิธีนะคะจะบันทึกภาพอยู่ที่บริเวณด้านข้างของเสือมงคลของเราค่ะและลำดับต่อไปขออนุญาตนะคะขอเชิญทั้ง5ท่านนะคะก้าวออกไปด้านหน้าสักหนึ่งก้าวได้ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เรียนเชิญช่างภาพนะครับได้บันทึกภาพ ในงานพิธีเปิดงานตรุษจีนศาลเจ้าปู่-ย่าจังหวัดอุดรธานี โดยได้รับเกียรติจากทั้ง 5 ท่านนะครับ ท่านสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ท่านประชาชัยรัตน์ประธานศาลเจ้าปู่-ย่าสมัยที่ 72 ท่านปรีชา
ค่ะท่านปรีชาชัยรัตน์ค่ะประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพมูลนิธิศาลเจ้าปู่-ย่าอุดรธานีค่ะ ท่านสุรศักดิ์สุรวรรณวิจิตรนายกสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนจังหวัดอุดรธานี
รวมทั้งท่านธนดรพุทธรักษ์นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีด้วยครับ
และลำดับต่อไปค่ะได้ขอเรียนเชิญนะคะแขกผู้ใหญ่นะคะขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประเสริฐตั้งจิตวัฒนาชัยครับประธานมูลนิธิศาลเจ้าปู่-ย่าอุดรธานีครับให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพบนเวทีพร้อมด้วยแขกผู้ใหญ่ครับขอเรียนเชิญครับ
วันนี้เราสองคนไม่สามารถเอ่ยนามได้ครบอย่างที่เราได้เห็นกันนะคะด้านหน้าว่าเราได้รับเกียรตินะคะจากหลากหลายองค์กรนะคะและก็หลากหลายหน่วยงานนะคะทั้งภาครัฐและก็เอกชน
ครับผม
รวมไปถึงสมาคมต่างๆ และก็ยังได้รับเกียรติจากคณะกรรมการศาลเจ้าปู่-ย่าสมัยต่างๆนะคะที่เดินทางมาร่วมพิธีเปิดด้วยค่ะขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีค่ะ
ใช่ครับ บรรยากาศยังคงเป็นไปด้วยความอบอุ่นยิ่งใหญ่อลังการนะครับโดยคณะลูกหลานขององค์เจ้าปู่เจ้าย่านั้นก็ได้ร่วมใจกันเพื่อจัดงานออกมาอย่างสมเกียรติแล้วก็เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ครับ
ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะกิจกรรมของเราอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะใส่ชุดจีนสวยๆนะคะมาร่วมเก็บภาพแล้วก็มากราบไหว้องค์เจ้าปู่เจ้าย่าเพราะว่าเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะแจ้งนะคะว่ามีกิจกรรมในเรื่องของการประกวดกันด้วย
ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
สามารถที่จะถ่ายภาพได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ 23 จนมาถึงวันที่ 31 นะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆมีรางวัลให้ด้วยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตแจ้งรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งครับ
มีรางวัลให้ด้วยใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีบูชาส้มมงคลด้วยนะคะท่านใดที่อยากจะนำไป ตั้งไว้ที่บ้านนะคะที่ทำงานนะคะเพื่อความมั่งมีสีสุขร่ำรวยการค้าเจริญรุ่งเรืองก็เรียนเชิญทุกท่านได้เลยค่ะ อยู่ที่บริเวณศาลเจ้าปู่-ย่าอุดรธานีนะคะแล้วก็มากราบไหว้องค์เทพเจ้านะคะไม่ว่าจะเป็นเท่าหลิวเอี๊ยะนะคะไช่สิงเอี๊ยะไท่สวยเอี๊ยะค่ะ บนเวทีขณะนี้นะคะก็จะรวมแต่ผู้ใหญ่นะคะที่ร่วมถ่ายภาพนะคะบันทึกในช่วงของพิธีเปิดเทศกาลตรุษจีนศาลเจ้าปู่-ย่าอุดรธานี 2565 ค่ะ
ตอนนี้เราให้
เป็นความสามัคคีนะคะในจังหวัดอุดรธานีของเราทั้งภาครัฐเอกชนพ่อค้าคหบดีต่างๆที่เดินทางมาร่วมงานค่ะ